สวัสดีค่ะ ภูสนิสาวุฒิเลิศอนันต์ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอวังวิเศษ ขอเชิญทุกท่านรับชมสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษากศน.อำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมพิธีถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง นายอาทิตย์อินทรวิเศษ เข้าร่วมรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จเครื่องบินพระที่นั่งมายังท่าอากาศยานตรัง นายอาทิตย์อินทรวิเศษ และนางสรัญญาเกิดเกลี้ยง เข้าร่วมจัดกิจกรรมเพื่อต้อนรับดอกเตอร์กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ครั้งที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มโซนอันดามัน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดภูเก็ต นายอาทิตย์อินทรวิเศษ เข้าร่วมการประชุมรับมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการในพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาประชาคม อำเภอวังวิเศษ การประชุมวางแผนการทำงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมห้องสมุดประชาชนอำเภอวังวิเศษ ครูกศน.ตำบลทั้งห้าตำบล ดำเนินการรับสมัครนักศึกษาใหม่ และลงทะเบียนนักศึกษาเก่า ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งบุคลากรเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การตรวจผลการเรียนเฉลี่ย ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมปฏิบัติการ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง เข้าร่วมจัดโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมการทำการบูนแฟนซี กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ณ บ้านโตนชี หมู่ที่เก้า ตำบลอ่าวตง ร่วมกับข้าราชการอำเภอวังวิเศษ ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมจิตอาสานักเรียนโรงเรียนวังวิเศษ ได้ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสที่นายอาทิตย์อินทรวิเศษ มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังวิเศษ โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอต่างๆ ตลอดจนบุคลากรพี่น้องชาวกศน.ที่เข้าร่วมเป็นเกียรติในการแสดงความยินดี แนะนำ และให้ข้อคิดในการดำเนินงานให้กับท่านผู้อำนวยการ อีกทั้งประธานกรรมการสถานศึกษา นายกอบต.วังมะปรางเหนือ และเครือข่าย พร้อมทั้งครอบครัวและญาติสนิท เข้าร่วมแสดงความยินดีในการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังวิเศษในครั้งนี้ ต่อด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวมนทยาแสงสิทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนายง และนางสาวจุฑามาศแก้วมี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสิเกา ในโอกาสมารับตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้ กศน.อำเภอวังวิเศษ ขอรับบริจาคสิ่งของในกิจกรรมสำนักงานกศน.ส่งความสุขให้น้อง จดหมายข่าว นางสาวภูสนิสาวุฒิเลิศอนันต์ ผู้รายงานขอบคุณค่ะ